สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะ วันนี้ผมจะมีรถที่เอาง่ายๆราคาสบายๆกระเป๋าแล้วกันนะครับผมนะ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนี่เลยครับผมกับ Toyota Corolla นะครับผมนะ ตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่าราคาสบายๆ ชิวๆ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมพร้อมกับเจ้าของรถที่เขานำมานะครับผมอ่ะขอเสียงคุณป๊อปอายหน่อยครับผมนะตรงนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมป้อไอสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็
ครับผม
ผมซื้อเข้ามานะครับลูกค้ามาตีแรกเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าคันนี้ลูกค้ามาตีแรกนะครับผมกับรถของผมไปอ่าคันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาตีตีแรกอ่าวีออสไปนะครับ ก็คือโคโรล่ามาตีแรกวีออสไป
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับผมนะเหตุการณ์จริง
ใช่ครับผมใช่ครับรถคันนี้ก็ลูกค้าบอกว่าใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ใช้งานได้ปกติไหมคันนี้ผมซื้อเข้ามา
ครับ
สี่หมื่น บาทครับวันนี้เราขายที่ราคา
สามหมื่นเก้า
โอ้โห
ขาดทุนพันหนึ่งโอ้โห
นะครับนะอ่าหลายๆท่านนะครับบอกว่าไม่มีทางนะครับ
นะ
ขายรถไม่มีวันขาดทุนนะครับ มาเปิดทุนดูได้นะครับนะ ผมท้าเลยนะจริงๆ
ครับ
ถ้าคันไหนที่เราบอกว่าเราซื้อเท่าไหร่ คือซื้อเท่านั้นจริงๆ ไม่เชื่อเราจะให้เบอร์ติดต่อลูกค้าโดยตรงเลยนะครับรายนี้นะผมซื้อ
ครับผม
สี่หมื่น ผมก็
ขายสามหมื่นเก้า
ขาย นะครับนะ นี่แหละครับ
นะครับผม
ก็ถามว่าเอากำไรมาจากไหนก็คือเหมือนช่วยลูกค้าแหละเอาง่ายๆเนาะเหมือนลูกค้าไม่มีเงินดาวน์เราก็ซื้อรถลูกค้าเข้าเพื่อให้ลูกค้ามีเงินดาวน์นะครับมาตอนมาเทิร์นรถกับเรานะนะครับผมอ่ะเรามาดูกันบ้างครับว่ารถคันนี้เป็นไงบ้างนะครับรถคันนี้นะครับเป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
Toyota Corolla หรือว่าตัวสามห่วงเห็นที่พูดกันเนาะเป็นปีสองห้าสามแปดนะครับหรือว่าเป็นพี่ผมปีหนึ่ง
ก็เมื่อ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปีไปแล้วนะตอนนี้นะครับผมเนาะ
นะครับเนาะประมาณนี้นะครับผมเนาะวันนี้รถคันนี้เกิดเมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองห้าสามแปดนะครับเนาะเป็นเครื่องยนต์
แปด
หนึ่งพันสามร้อย ซีซี หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ประมาณนี้นะก็เป็นรุ่น
ครับผม
Eco Car สมัยนั้นสมัยนั้นมี Eco Car เข้ามาแล้วนะ
สมัยนั้นนะ ถ้าใครขับตัวนี้นะ ถือแบบ โอ้ยอ้ายกรี๊ดเลยนะ
สุด สุดนะจริงๆครับ
<laughs> นะ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยน่าใช้งานยังไงบ้างนะครับนะโอเคครับโดยรอบคันนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กมาให้ถือว่ารถสมัยเก่าเนี่ยผมชอบนะเพราะว่ามันคือสมัยก่อนอ่ะของเขา
ครับ
fix เรื่องของว่าคุณภาพของตัวรถการบริการอะไรบางงานนี้มันไม่ได้
ใช่
fix cost fix ต้นทุน fix อะไรเหมือนการตลาดสมัยใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างต้องประหยัดต้องได้กำไรมากขึ้นนะ
รถสมัยก่อนทน
รถสมัยก่อนเนี่ยก็เลยที่คุ้มค่าทนเนี่ย
ทนนะ ทนนะ
เดิมทุกอย่างเดิมเนี่ยแข็งโป๊กนะจริงๆคือเนี่ยเอาง่ายๆครับ
ใช่ครับผม ตำหนิร่องรอยอาจจะมีบ้างอยู่แล้วปกตินะ
จะ โอ้โหรถขนาดนี้
รถ ยี่สิบห้าปี
เอาง่ายๆเกิดมา ยี่สิบห้า ปีเราเป็นแผลเป็นขนาดไหนดู
อ่าอ่าดูแขนผม
อ่ะนะครับนะ
อ่า โอ้โห
รถ ภาษาอะไรกับรถจะไม่เป็นนะครับนะ
แม่นะยกตัวอย่าง <laughs> โอ้
นะอ่ะตัวนี้นะครับก็จะมาแม็กพร้อมขอบ สิบสี่ นะนุ่มลึกแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผม
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวดูมาดูในด้านของด้านท้ายกันบ้างนะคุณหนุ่มเปิดฝาฝา
ฝากระโปรงนะฮะ
นะครับกับถังฝาถังน้ำมันนะครับรถก็เข้ามาใหม่ๆนะครับไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีอะไรเลยครับเน้นให้เห็นว่ามันเลียวมันบ้านขนาดไหนนะครับเนาะคันนี้นะ
เปิดไงวะ
ไม่รู้อะหาที่เปิดเอาอ่ะโอเคครับฟ้าฟ้าถังน้ำมันล่ะ
โอเคเอาได้แล้ว <laughs> ฝาถังมันด้วยเนาะ
ครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเลยเดิมๆเหมือนติดลำโพงมาด้วยนะครับคันนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนน้ำมันนะครับก็หลักคนถามโอ้โหเก่าขนาดนี้รองรับน้ำมันอะไรครับก็พวกเก้าหนึ่งได้นะครับผมนะ
อ่า
ประมาณนี้นะครับผมโอเคในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังนะครับว่าจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับรถรุ่นนี้โอ้โหแอร์ยังเย็นนะนี่แอร์เย็นเพียงพอนะครับด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าผสมหนังนะแล้วถามว่ารุ่นนั้นเนี่ยเอ้ยหนังนี่คือมาแล้วตรงเนี้ยคือ
นะครับผม คืออะไร
อันนี้พลาสติกอันนี้พลาสติกเป็นพลาสติกนะครับแต่นี้คือหนังนะแล้วหนังคนนะครับอันนี้หนังนะคุณลูกค้าคือรถสมัยก่อนนะผมชอบเสน่ห์ตรงที่ว่าเหมือนเหมือนมันให้มาจัดหนักจัดเต็มไม่เหมือนสมัยเนี้ยแต่สมัยนี้เอาติดเป็นหนังไหมไม่มีทางนะจริงๆ
ครับผม
บี เอ็ม เหอะอ่ะเป็นรุ่น บี เอ็ม เลยเนี่ยยังไม่ค่อยมีหนังเลยนะครับอันนี้แค่
ครับ
Toyota ยังให้หนังมา
ครับ
ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าสุดนะคุ้มนะ
อ่ะเดี๋ยวไปลองสักรอบหนึ่งนะ
ไปเดี๋ยวพี่เก่งนั่งหลังหรือนั่งหน้าเดี๋ยวผมขับไปอ่ะ
อ่ะ ใครจะขับ อ่ะได้ครับ
โอเคนะครับผมพอเราเข้ามาข้างในเนาะอ่ะความร้อนโชว์นะครับทุกอย่างไฟไฟเครื่องไม่โชว์นะอ่ะเดี๋ยวผมปิดอันนี้ให้นะครับแล้วก็ปลดเบรกมือเป็นไงครับเห็นไหมคือไฟไม่ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ดูครับ
ไป ไป เออ เงียบกิ๊บ
เงียบเป็นไงอัตราการเร่ง
โอ้โหดุดันเหมือนเดิม
เป็นไงครับนะครับผมยังกับฟอร์ดมาแตงนะโอเคนะครับป่ะเข้าเกียร์นะครับไปเลยนะครับผมไม่อะไรมากนะ
ว้าบ
นะครับผมแล้วถามว่าพวงมาลัยหนักไหมไม่หนักเลยนะครับเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอา Lancer อี เอ็กซ์ มาแล้วเอ้ยเอา Lancer มาแล้วจะรู้ว่าหนักอ่ะเป็นยังไงสิบล้อสิบล้ออายอ่ะจริงๆถ้าพวงมาลัยหนักนะแต่เนี้ยคือเป็นพวงมาลัยที่เบาแล้วนะครับแล้วก็มีการคืนพวงมาลัยให้ด้วยนะ
ครับผม
feeling ของการขับ
เฮ้ย
อ่าเนื่องจากเราผมขับไม่แข็งใช่ใช่นะครับเนื่องจากว่าเราขับอันนี้เป็นประจำนะ
เกียร์ เกียร์ออกอ่า ไม่เป็นไรนะครับผมนะตรงนี้
แต่ถามว่าแอร์นี่หนาวนะ
ครับเครื่องเสียงนี่เป็นไงวะ
เครื่องเสียงมันน่าจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาวิทยุอย่างเดียวก็ได้อ่ะ
ใช่วิทยุอันนี้มัน เอ ยู เอ็กซ์ ไงอ่าอย่างน้อยก็มีสู้มาแล้วอันนี้เสียงโทรศัพท์ผมไม่ใช่นะ
เออ
อ่าเป็นไงครับ
นะเข้า
แอร์เย็น
เพลงเพราะ
จบบอกเลยครับราคาอยู่ที่
สามหมื่นเก้าจบนะครับผมนะ
นะครับอ่าผมพูดตรงนี้นะครับผมเนาะไม่รวมข้ามกันไม่รวมแวตนะครับไปเลยครับพี่
ไว โอ้โห
มาจริงๆโอ้โห
เสียงล้อฟรีด้วย
เออนะครับผมบอกเลยรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับรถตัวนี้นะนี่ครับเบรกอะไรอยู่ครบเสียงช่วงล่างก็ไม่ค่อยมีนะอาจจะอาจจะนี่ครับผมเออขับดีไหม
โอ้โห นะ เออ ขับดี
นะเดินทางไกลได้สะดวกสบาย
โอเค
ไหนๆก็มีน้ำมันแล้วก็
โอ้โหไปไกลเลยเหรอใจเย็นเดี๋ยว
เอาแค่นี้พอนะครับนะ
โอเค
อ่าทดสอบครับขึ้นเนินเป็นไง
โอ้ยนะไม่มีไม่มีอ้อแอะนะครับ
โอเคนะครับ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะหนึ่งจุดอะไรนะ
หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่นะ
แรงไหมแรงไหม
แรงนะ
เออใครบอกหนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสี่
จริงถือว่า feeling นะครับ
มาเจอได้นะครับผมนะ
นะครับเสียงแอร์ดังติดนะครับผมอ่าดูครับ คืนคืนพวงมาลัยด้วยเป็นไง นะครับผม
ชนพี่เอก
ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับนะสำหรับรถตัวนี้เนาะ
ครับผม อืม
ถือว่าน่าใช้นะ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมกับวัสดุที่ได้แล้วคือปัญหาคือแอร์มันเย็นไงชอบตรงนี้หนาวอ่ะจริงๆ
ก็โอเคนะ เป็นไข้นะเนี่ยโอ้ย นะ
อ่าแล้วลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะประตูสี่บานนะเป็น central lock นะครับแล้วก็เป็นกระจกออโต้ด้วยนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะกับรถคันนี้
ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะใครที่สนใจก็ลองเข้ามาทดลองขับกับคุณป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้
ครับ
โอเค
โอเคนะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับก็โทรหาคุณหนุ่มที่เบอร์
นะครับผม ศูนย์แปดเก้าหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกห้านะครับผมนะกับ
อ่าผมบอยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ดเก้าสามเก้า
รู้จักกันดีอยู่แล้ว
สามเก้าสี่สี่นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สามหมื่นเก้าพันเป็นไง
สามหมื่นเก้าไอ้เหี้ยมีครับผมนะ
เดียวไหม เลียวเลยเน้นเลียวนะครับผมเนาะโอเคครับยังไงถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อพวกเราได้นะครับผมเลือกคุณภาพ
ใช่ เลือกความคุ้มค่า
เลือกเราครับสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ